สวัสดีครับ มากินนำกันนะครับแลงนี้ <laughs> สีชมพูพอกันมื้อนี้สีชมพูพอกัน ผมไปเอาน้ำมาครับมื้อนี้กินเมี่ยง เมี่ยงห่อ หมูสามชั้นย่าง ห่อกับกุ้ง กับผักหลายอย่างครับแนวกินมื้อนี้ เรื่องห่วงแนวกิน เรื่องแนวกินมากเลยเด้อหลายแห้ง
เด้อกินน้ำกัน
มามาครับมากินนำกัน เดี๋ยวไปหาเอาน้ำมากินมาครับ เออมาแล้วบ้านผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้ยนั่งขึ้นนั่งยากครับบ้าน
มาเลยป๊าป๊าเออแมงดา
แมงดามาแล้วกีแมงดาไปตำแจ่วครับ แมงดาสารคาม หลังข้าวแนวหลังข้าว หวาน จวด มามามา ตายขนาดเข่า เหลือ เลยไปจีมูลูปุยเขาจีพวกเรา อืม มูลูปุยแต่หอมคือก็
ภูเขาแข็งไปจีบ่
ผมเป็นยังกินได้
หมู
ผักกระไร ผักห่อไปเถอะนะบัด พอแล้วพอแล้ว ผักผักเอิญผักยังแหละพอจะผักกาดยังแหละ
สลัดมันบ่ คือบ่แม่น
กินคือผักกาดไหม ใส่หมู มันหมูสามชั้นพร้อมเนื้อพร้อม ใส่อย่างนี้ไป ผักซีแงะ
กลับเอา
เนาะเนาะเยอะ
อืมเขาห่ออ่ะ
ใส่แค่ผักนี่นะมันคำใหญ่ขึ้นป่ะวงห่อ
มันใหญ่ มันจะตาเหลือกอ่ะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตาสวดขึ้นป่ะใส่หลายกันละ
มันได้น้ำจิ้ม
อืม ก็จัด
จาน
เป็นเครื่องเคียงเบิร์ดเจ้าว่าง่ายยิบกินเรือยัง ห่อห่ออย่าง
คำใหญ่ห่อกันเลย
ห่อไปก็ล่นปากใช่ป่ะ กินเรื่องสีหลักใช่ป่ะ ยานท้องเสียกินกุ้งครับก็เลย จี้ข้าวเหนียวกินน้อยหนึ่ง ท้องเพื่อท้องก็ดี กินอาหารทะเล กระท้องแล้วก็ท้องไผ่นอกครับพุ่มไผ่ ผมกันไปก่อน
บางคนกินก็บ่เป็นหยังนะ
อืม
ยังกินหลายก็บ่เป็นหยัง
มันบอกว่าห่อบ่ได้ห่อบ่เที่ยยำตลอด
อ่ะ ต้องห่อ พักคุย
มันกุ้ง เบอร์ เดี๋ยวจะต้องจิ้ม จะสิจับยังหลายอย่าง
ในจานรอง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
หมูกระย่างใหม่ๆหอมๆมันห่อน กวนตรวจๆอบกวนห้องอยู่นั่น กวนตลบตบตวนอยู่ หอมหุยๆ มักแบบเก่าซอสหอยนางรม ไม่หลับ เอาปากกาเขียนปากกับกองมา
เฮ้ย
ตามสบาย
จากประเทศ
อืม
มีปัญหาป่ะ
อืม อย่างพักของแท้
มีหอยแครง
อดเอา หอยแครงแพงช่วง โลสองร้อยสามสิบ
อยู่บ้านสองร้อย
กินหมูไปก่อน
หมูมันถือ
มาลองห่อใช่ไหมอีเหลือมึงเนาะ
อืม
<laughs> ไม่ได้ปะ
อืม
คุณเรียกคือภาพผัวกินแปลกๆอยู่ รีบปอกกุ้งแล้วมันรีเห็นยังอยู่รีบปอกกุ้งครับ ถูก ไปเลย
แกเนี่ย
อืม มาซื้อกุ้งอันนั้นมาลวกกินดีกว่าแบบ เดี๋ยวนี้ไม่ย่างแกกินนางโดนแกกิน
ไม่กุ้งนี้แหละดีแล้ว
ว่า
อืม
มองเสียงคอปเตอร์นะครับเสียงบันผ่าตึ๊ด เดี๋ยวคอปเตอร์ผ่านมาแม่น เสียงบันผ่าครับเตรียมผ่าไปตา
คอปเตอร์อย่างคือสิพานดนค่ะ
คอปเตอร์เครื่องมันใหญ่
คอปเตอร์เขาเรียกคอปเตอร์ไม่ใช่คอปเตอร์ เออ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อร่อย
อืม อยากปลาหมึกแห้งก็มีเด้อ
บ่หั่น
กินให้เบิดก่อนครับ อืม มีอยู่ มันหลายตอน บัดเทตอนนี้หันมา
บ่ได้ว่าหยัง
อ่ะ
ใช่เกลือบ่
บอก
บ่ นึกว่าเพิ่มเกลือเหรอ
อืม
ไม่เพิ่ม
ต้องใช้เกลือติดจากกุ้งย่างกุ้งเกลือเลยติด เล็กยาก ของแท้อีหลี ช่วงนี้เป็นช่วงเวลากิน กินอย่างเดียวกินกับเที่ยวช่วงนี้ ช่วงพักผ่อน
แล้วก็
กินแล้วก็บรรทม
แล้วก็นอน
<laughs> นอน ตีพุ่งมา
โรคร้ายไปใช้ไม่ได้ ไม่ได้แต่ระวัง
ไปใจมาใส่กันว่างครับหลวง ไปยากอยู่ ไปไม่ยากหรอก แต่กระแวง พอดี
เนี่ย
เนี่ย
อืม
มันก็เผาไปแล้วเพื่อน
ก็บ่ได้ว่าหยัง
แม่นบอก หมูหมู การติดมันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ วางใส่ตามด้วยขนมจีนหนึ่งชิ้น
หมูกินหมู
ลองกินหมู ผักชีซะหน่อย
อืมห่อเส้น
อันนี้ ผักชี
ไม่ใช่เส้นเหลืองอ่ะ
ต้นหอมเอา เนี่ยอยู่ข้างล่าง ต้นหอม รวมไปก่อนหนึ่งอันอืม
อืมลืมแช่เย็น
อืม นี่ ห้า
อาจจะร้ายน้ำจิ้มมากกว่า ไม่ยอมไหม
มันคือสำหรับ
มันจะชมรัก
อืม
ไม่อยากได้บ่ กล่องสุ่มลุงพล <laughs> มีกล่องสุ่มเด้อ
กล่องสุ่มก็มีหลายจ่อง แต่ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับ กล่องสุ่มเห็นแต่สุ่มไก่แล้วอยู่บ้านกล่องกับสุ่ม รองเท้า ตลกตลกครับผมมีอย่างกล่องสุ่มมันวะ เห็นมากกับหัวยิ้มเปื่อยๆคือกันครับกล่องสุ่มมันวะ มีกล่องพร้อมเปิดมาห่อสุ่มเนาะ บ้านเอิ้นสุ่มเนาะ นี่แหละคำว่าสุ่ม คักอีหลี อืม ยังไงก็บ่เบิดดอก ยาวครับยาวรอบนี้ ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวใส่กันแน่เนาะ มวนๆปลายปี ใกล้สิ้นปีก็รักษาสุขภาพของทุกคนนะครับ ยินดีอยู่ดีมีแห้ง ข้ามปีแบบสุขสำราญร่ำรวยเงินทอง อันนี้เรื่องกินแจ่มมันอยู่ดีอยู่ครับ หลายน่ากิน เด็กกิ้งสองเถ่านั่งกินแล้วมัน <laughs> กันสั่น
กินสองคนนี่แหละไปกับเมื่อบ้านมาละ
อืมเป็นกระจับยาบาลไปแล้วแล้วแต่จำนี้แล้วครับคลิปนี้
กินสองคนก็แซ่บเฝ้ากินเฝ้านอน
อืม <laughs> คลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับหลังการรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เป็นแรงใจขึ้นเก่าแล้วครับช่วงนี้อาจ บุญไหวเนี่ย อาจติดตอบคอมคอมเมนต์ชาเนี่ยนะครับคลิปก็อาจจะห่างแน่ การหากินกะ บางเทียก็ไปยากมายากบางเทีย ก็เลยนำเสนออาจจะหน่อยลงนะครับ แต่ก็แสบเพื่อเราไปแล้วครับ ผมครับ
อืม <laughs>
<laughs> เจ้าคนเหล็กที่ดอก